ด้วยสถิติข่าวที่ว่า จังหวัดอำนาจเจริญ ติดอันดับหนึ่งเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมเยียนน้อยที่สุดในประเทศไทย นี่แหละ จึงเป็นแนวคิดของยูทูบเบอร์สายกินชื่อดังจากเมืองหลวง ที่อยากจะมากิน เที่ยว
สวัสดีครับ
ชิม ช็อป และลิ้มรสวัฒนธรรมของชาวอำนาจเจริญ
ไปเรื่อย พวกเราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริ
อำนาจเจริญ เมืองเล็กๆที่อบอุ่นด้วยหัวใจ
ญ
พิเศษนะคะ เราจะพาทุกคนไปกินอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ และอาหารพื้นบ้านของชาวอำนาจเจริญกันค่ะ
งั้นไปกันเลยครับ
งั้นไปกันเลย Let's go
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านส้มตำยายเผยสาขา2ที่เป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลตอนนี้ค่ะ
น่ากินมาก
เดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับว่ามันจะอร่อยตามที่เขาล่ำลือหรือเปล่าไปกันเลย
นี่นะคะได้มาแล้ว นาทีดูนี่สิเขาทำอะไรกันเหรอ
ทำไมเขาต้องเอาข้าวเปลือกมาตากด้วย
ก็เพราะว่าเขาจะเอาข้าวเปลือกมาตากเพื่อ
เอ๊ะ
อายุการใช้งานและวิธีการเก็บรักษา
สวัสดีค่ะ
เพื่อให้ข้าวอยู่ได้นานแล้วก็น่ารับประทานขึ้น บางคนเขาก็รวยล้นฟ้าจากการทำอาชีพชาวนาด้วยนะพวกแก
จริงด้วย ทำไมยังมีคนมาว่าชาวนาอยู่เลยว่าชาวนาไม่มีการศึกษา ทั้งที่ชาวนาเป็นคนที่ทำข้าวให้เรากินในทุกๆวัน
สวัสดีค่ะทุกคน
โฮมสเตย์บ้านนาภูคำยินดีต้อนรับค่ะ
พี่นะคะ ชื่อพี่สะออนนะคะ เรียกสั้นๆว่าเจ๊อ่อนนะคะ พี่เป็นคนสวยแล้วก็น่ามองค่ะ นี่ก็คือพินห่าวแล้วก็แคนโหยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นเชิญคุณลูกค้าไปเก็บกระเป๋าสัมภาระแล้วก็ไปพักผ่อนในห้องพักก่อนนะคะ นี่คือเบอร์ลุงอำนวยผู้ดูแลที่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และพรุ่งนี้เช้าช่วงสายๆเราเข้ามาพบกันใหม่ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวทางเราจะมีกิจกรรมเชิงลึกให้ทำกันค่ะ
เชิงลึก
เชิงลึกน่าสนุกมากเลยอะใช่ไหม
เนาะ ใช่
อืม
เชิงลึกคืออะไร
ไม่รู้
ค่ะน้องๆคะอันนี้ก็คือลุงอำนวยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งในวันนี้ลุงอำนวยก็จะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปทำกิจกรรมของที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพา ไปขุดกระปูค่ะ นี่ค่ะกระปูกระปูเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วก็จะไปสับหน่อไม้ไปเก็บผักมาทำอาหารกินเที่ยงนี้กันค่ะ
ครับพร้อมแล้วบ่ครับพร้อมแล้วไปกันเลยเนาะ
Let's go ไปกันเลย
นี่คืออะไรคะคุณสะออน
อันนี้นะคะน้องๆก็จะเป็นก้อยกุ้งลาบปูแล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ที่จังหวัดอำนาจเจริญของเรา แล้วก็ชาวบ้านที่นี่นิยมรับประทานกันมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
คุณสำหรับอาหารอร่อยๆในวันนี้นะคะ
และนี่ค่ะของฝากเล็กๆ น้อยๆ จากกรุงเทพค่ะ
ค่ะพี่ก็ต้องขอบคุณสำหรับของฝากด้วยนะคะ พี่ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับน้องๆเข้าสู่อ้อมกอดโฮมสเตย์บ้านนาภูคำของเราอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่พวกเธอว่าไหม จังหวัดอำนาจเจริญใครว่าที่เที่ยวน้อย อาหารก็ไม่อร่อย
จริง พอได้มาเห็นภูมิปัญญาของที่นี่แล้วคือ number one เลยนะ ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ผู้คนก็น่ารัก แถมอาหารอร่อยอย่างนี้เลย
ฉันว่าครั้งหน้าเราน่าจะมีทริปมาเที่ยวอำนาจเจริญกันอีกไหมแกว่าไหม
ใช่จริงนะที
ใช่ ต้องมาแล้ว
เราต้องมาแน่นอน
อาหารอร่อย
และนี่นะคะคือการท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญครั้งแรกของพวกเรา มีเรื่องราวต่างๆที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มอบรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ให้เราตลอดทั้งการเดินทาง และอาหารต่างๆ ที่เราเพิ่งเคยทานครั้งแรก บอกได้เลยค่ะ ว่าอาหารสามารถเชื่อมผู้คนที่แตกต่างด้านภูมิภาคเข้าด้วยกันอย่างดีเลยค่ะ